แหล่งเรียนรู้อยู่ชุมชน งามน่ายลห้วยบึงเปาะ เชิญเที่ยวลัดเลาะชมลำชี กลุ่มสตรีทอเสื่อสวย หลากหลายด้วยประเพณี ครูภูมิปัญญาดีด้านหมอลำ ถิ่นเลิศล้ำด้วยเศรษฐกิจ หมู่มวลมิตรสามัคคี ชื่อเขวาชีคือหมู่บ้าน
กลุ่มทอผ้าไหมบ้านเขวาชีจ้ะ พอดีเฮ็ดขึ้นมาแล้วบัดนี้เพิ่นก็เลยมาตั้งกลุ่ม ว่าให้เฮ็ดเป็นกลุ่มกันมาแล้วบัดนี้ก็เลยอยากได้ เห็นเพิ่นขายไหมกิโลเท่านั้นเท่านี้ก็เลยเฮ็ดต่อเนื่องมาจนกระทั่งเท่าทุกมื้อนี้ค่ะ ยายนี่ก็คือเฮ็ดเองจ้ะทำเองเฮ็ดเองจ้ะ มัดหมี่เอง ทอเองตำเองทุกสิ่งทุกอย่างจ้ะ ตั้งแต่เฮ็ดขึ้นมากะสานด้งสานจ้อเฮ็ดเองจ้ะ ด้งกะสานเองจ้อกะสานเอง แม่บ่ได้เอาไปขายเพิ่นมาซื้อเองจ้ะ เพิ่นฮู้ว่าฉันเฮ็ดแล้วเพิ่นก็เลยมาซื้อ เพิ่นก็มาเรียกเอา ที่เพิ่นจะแต่งงานเพิ่นก็มาเอาเป็นผ้า แพรผ้า นี่แม่เป็นผ้าสโลงเป็นซิ่นหมี่จั่งซี้ เพิ่นก็มาเรียกเอา เฮ็ดทอผ้าไหมออกมาแล้วก็บ่ยังดอกเพิ่นเห็นมันงามเพิ่นก็ซื้อเอาหมดบ่ยัง แม่ก็เลยบ่มักอยากนุ่งดอกผ้าไหมก็ได้ <laughs> หังเฮ็ด เพราะว่ามันได้เงินแม่จ้ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่คือชุมชนบ้านเขวาชีเนาะค่ะ ชุมชนบ้านเขวาชีของเราก็เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงก็สิห่างจากร้อยเอ็ดก็ประมาณ10 โลเนาะค่ะค่ะผู้ใดมาเที่ยวหรือว่ามาชมบ้านเขวาชีก็สิมีเฮ็ดผ้าทอผ้าไหมเฮ็ดเองสาวเองเลี้ยงเองเนาะค่ะจากปากทางเข้ามาของหมู่บ้านก็จะมีเลี้ยงจุ่มเลี้ยงจิ้งหรีด เลี้ยงจิ้งหรีดนะคะ เราก็มีกลุ่มทอผ้าไหมกลุ่มทอผ้าไหมเราก็ เขาก็จะไป ลักหลวงปู่ทองมาเพื่อไป ไหว้สักการะท่านหลักหลวงปู่ทองมาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในหมู่บ้านเนาะค่ะแล้วก็ไปบึงเปาะค่ะก็มาเที่ยวเด้อค่ะ ผ้าไหมหลากหลายสีแล้วก็หลายลายค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาเที่ยวกันหลายๆ